สวัสดีครับ สไลด์ต่อไปเป็นการบรรยายในหมวดที่ แปด เรื่องการตรวจสอบตนเองหรือ Self Inspection ในส่วนของหมวดที่ แปด การตรวจสอบตนเอง หลักการตามที่ พี ไอ ซี เอช Guideline ระบุไว้นะครับ การตรวจสอบตนเองเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อติดตามผลการบังคับใช้ GDP ในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกระจายยาของบริษัท โดยการตรวจสอบตนเองมีวัตถุประสงค์ขึ้นเพื่อ ทำให้มั่นใจว่ากิจกรรมต่างๆ ที่บริษัทได้กระทำในการกระจายยาเป็นไปตามหลักเกณฑ์ GDP ทั้งนี้กระบวนการการตรวจสอบตนเอง ก็คือการกระบวนการหาข้อบกพร่องของกิจกรรมที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ GDP แล้วองค์กรก็จะต้องกำหนด มาตรการการปรับปรุงแก้ไข กิจกรรมที่บกพร่องดังกล่าวนั้นให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังกล่าว ในหัวข้อ แปดจุดสอง จะระบุถึงข้อกำหนดทั่วไปของการตรวจสอบตนเอง หัวข้อ แปดจุดสองจุดหนึ่ง ระบุว่าแผนการตรวจสอบตนเองจะต้องจัดทำขึ้น โดยมีเนื้อหาครอบคลุมถึงหัวข้อต่างๆของ GDP แล้วก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการกระทำตามกฎหมาย ข้อกำหนด และก็วิธีการต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นแผนการตรวจสอบตนเองจะต้องกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นว่ามีการตรวจสอบตนเองปีละหนึ่งครั้ง หรือมีการตรวจสอบตนเองปีละสองครั้ง การตรวจสอบตนเองไม่จำเป็นจะต้องกระทำในคราวเดียว อาจจะแยกเป็นในหลาย ๆ ช่วงเวลาในระหว่างปีได้ ข้อ แปดจุดสองจุดสอง กล่าวว่าการตรวจสอบตนเองจะต้องจัดทำโดยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ หรือ ในกรณีที่บริษัทมีบุคลากรไม่เพียงพอ อาจจะจัดจ้างหน่วยงานภายนอก ที่เป็นหน่วยตรวจประเมินที่เชื่อถือได้ มากระทำการตรวจสอบตนเองแทนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้จะไม่ใช่ทางเลือกที่ปกตินะครับ จะต้องเป็นทางเลือกที่ ใช้สำหรับกรณีที่ บุคลากรเราไม่เพียงพอเท่านั้น ในหัวข้อสุดท้าย แปดจุดสองจุดสาม นะครับ จะพูดถึงว่ากระบวนการตรวจสอบตนเองทั้งหมดจะต้องถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ต้องจัดทำรายงานการตรวจสอบตนเองที่ระบุข้อบกพร่องที่พบระหว่างการตรวจประเมิน ต้องจัดทำสำเนารายงานผล เพื่อแจ้งผลการตรวจสอบตนเอง ให้ฝ่ายบริหารและบุคคลที่เกี่ยวข้องทราบ และดำเนินแก้ไขต่อไป ต้องมีกระบวนการสืบสวนหาสาเหตุของข้อบกพร่องดังกล่าว และจัดทำมาตรการแก้ไขป้องกัน หรือ Corrective and Preventive Action ซึ่งมาตรการแก้ไขป้องกันดังกล่าว ต้องได้รับการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเช่นกัน และต้องมีการติดตามผลของมาตรการดังกล่าวด้วยครับ การวางแผนการตรวจสอบตนเองจะประกอบด้วย แผนการตรวจสอบตนเอง เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งทีมตรวจสอบตนเอง ประวัติการฝึกอบรมผู้ตรวจสอบตนเอง เอกสารที่กำหนดคุณสมบัติของผู้ตรวจสอบตนเอง ขั้นตอนต่อไปก็คือการดำเนินการตรวจสอบตนเอง หลังจากที่ได้ตรวจสอบตนเองแล้วก็ต้องออกเป็นรายงานผลการตรวจสอบตนเองขึ้น โดยข้อบกพร่องที่พบระหว่างการตรวจสอบตนเอง จะต้องถูกนำมาประเมินความเสี่ยงของข้อบกพร่องแต่ละข้อ เพื่อที่จะกำหนดมาตรการการแก้ไขป้องกันต่อไป ในขั้นตอนถัดไปคือการจัดการข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น การจัดการข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น องค์กรจะต้องสืบสวนหาสาเหตุ แล้วก็จะต้องเสนอมาตรการแก้ไขและป้องกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น หลังจากที่เสนอมาตรการแก้ไขและป้องกันแล้ว จะต้องมีการติดตามผลการแก้ไขป้องกัน และอาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการ Change Control ถ้าจำเป็น ทั้งรายงานผลการตรวจสอบตนเอง และก็มาตรการแก้ไขป้องกัน จะต้องถูกสรุปและนำเข้าสู่ที่ประชุมผู้บริหาร เพื่อที่จะได้รับทราบและสื่อสารให้กับคนในองค์กรต่อไป ครับ ในส่วนของการตรวจสอบตนเองตามไกด์ไลน์ของ พี ไอ เอส เอส จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ